รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลกสามแซ่บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กันเองค่ะ คุณแม่คุณพี่ค่ะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
ถูกต้อง
ก็เป็นวันศุกร์นี่ก็ธรรมดาธรรมดา
เอ้ยไม่ธรรมดาธรรมดาตรงไหนวันศุกร์วันนี้เนี่ยนะเพราะว่าตรงกับวันมาฆบูชา
แล้วก็เป็นวันแห่งความรักกันอีกด้วยเพราะฉะนั้นสามแซ่บของเราในวันนี้ก็ยังหอมหวานไปในกลิ่นอายของความรักตั้งแต่ต้นกุมภาพันธ์เพราะว่าคู่จิ้นบอยมากกี้ก็ไปแล้วอย่างนี้
แล้วก็ยังจะมีความหวานเจี๊ยบของอีกสามคู่จิ้นอีกสามอาทิตย์ที่เหลือตลอดเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ
อ่ะอาทิตย์นี้ล่ะ
และคู่จิ้นหวานเจี๊ยบของสัปดาห์นี้ได้แก่มาฟรินและคิมเบอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ อะไรกันเนี่ยเชิญนั่งค่ะ
เชิญค่ะเชิญ
เออชอบอะตลอดเดือนกุมภาสามแซ่บแซ่บแซ่บนี่คืออยู่ในบ้านเดียวกันหมดเลยเหรอคะคุณ อ๋อ รีบบอกเลยทีเดียว
หมากคิมเนี่ยนะคะเล่นละครคู่กันมากี่เรื่องกี่เรื่องเนี่ยนะคะก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยจิ้นจิกหมอนตลอดตอนนี้อะตอนนี้กระแสเป็นยังไงบ้าง
ยังยังโอเคอยู่นะคะ ตั้งแต่ละครเรื่องต้นรักริมรั้วจบไปเนาะ
ใช่ครับ
ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆค่ะ
มาจิ้นกันตอนไหนเพราะตอนเรื่องแรกพวกคุณก็ยังเล่นเป็นพี่น้องท้องเดียวกันอยู่เลยนะคะ
ใช่
คุณมีกันสี่คนพี่น้องที่ฉันจำได้
ครับผม
ก็เหมือนคู่อื่นนะ
เออเหมือนคู่อื่นเนาะครับผม
ตอนแรกเป็นยังไงสี่คนพี่น้อง
ก็เล่นเป็นพี่
สี่หัวใจเป็นดินแล้วก็น้ำค่ะ
ครับผม
แล้วก็เรื่องที่สองสามหนุ่มเนื้อทองค่ะ
อันนั้นคืออันแรกเลยได้ข่าวว่าเรื่องแรกทั้งหมากทั้งบอยทั้งนั้นเดทวางแผนทำคะแนนจีบหนูเหรอจ๊ะ
ใช่
เหรอ
ไม่ใช่
เหรอคุณคุณคิดกันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้จะจีบอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราสามคนเราก็เป็นผู้ชายไงในในในกลุ่มเรื่องนั้นเราก็คือแบบเราก็ คุยกันว่าเฮ้ยในทั้งมากกี้เอ่อมิ้นท์ยาย่าคิมอะไรเงี้ย
เออ
ใครแบบดูมีเสน่ห์ใครดู
เหรอ
ดูที่สุดไง
และที่สุดคุณก็มาแบบเทคะแนนให้คิมเบอร์รี่อย่างเงี้ย
ใช่คือทั้งสามคนอะพยายามสามคนนะพยายามพยายามแบบ take care พยายาม
เหรอ
จริงเหรอ
พยายามแหย่ใช่ ไม่รู้ตัวเหรอ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่คุณมีพระเอกถึงสามคนคอยลุม take care คุณไม่รู้เรื่องเลยเลยเหรอ
คือแกล้งตลอดเวลาเลยนะคะ ตั้งแต่สี่หัวใจ
ก็นั่นแหละเขาแกล้งเพราะว่าเขาอยากใกล้ชิดรู้เปล่าหมายถึง
อ๋อเหรอ
หมายถึงทั้งสามคนนะทั้งสามคน
ดิฉันจะจำไว้ว่าถ้าผู้ชายแกล้งนั่นหมายถึงว่าเขาอยากใกล้ชิดเรา แล้วเขาที่เขามาแกล้งคือทำอะไรบ้างคิม
ก็ว่าเราว่าอ้วนตั้งแต่แบบเข้าวงการแรกๆ
นี่ไงคุณพี่ถ้าผู้ชายมาว่าเราดำมาแสดงว่าเขาชอบเรา
โอเคจะได้จำไว้ เจอกันครั้งแรกเป็นยังไง ถูกชะตาอะไรไหมอย่างมากกี้กับบอยเจอกันครั้งแรกเว้ยนี่เห็นชอบแน่เลยแต่สุดท้ายก็มารักกันเอ้ย สุดท้ายก็มาจิ้นเออ
เจอครั้งแรกเราเราเจอกันที่ไหนที่ออดิชั่น
Casting
อ่าใช่ใช่
ที่ช่อง
สี่หัวใจ เจอน้องครั้งแรกก็เรียบร้อยนะ เรียบร้อยมากไม่คุยกับใคร แล้วก็คุยด้วยก็ถามคำตอบคำก็เหมือน
เออ
คนคนเจอกันใหม่
เออ
แล้วจริง ๆเขาเรียบร้อยไหม
ๆก็ก็เป็นนิสัยผู้หญิงผู้หญิงงองแงงงองแงงครับ
แล้วเจอเขาครั้งแรกเป็นไง
ก็
ตุ๊ดดิว่าตุ๊ดดิ
เหรอ
เหรอ
คุณคิดว่าเขาเป็นเหรอ
ก็จะมีเด็กใหม่เข้ามาเยอะใช่ไหมคะก็จะมีพี่แบร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แล้วก็จะเห็นเขาแล้วแบบดูสะอาดสะอาดดูแบบตี๋ๆอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วก็ไม่ได้เล่นแบบเหมือนพี่แบร์จะแบบจะกระโดดเต้นเหมือนลิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอณเดชน์เป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกเลยเหรอ
อันนี้เขาจะนิ่งๆ แต่ว่ารู้สึกว่าคุยกับเขาแล้วสบายใจนะคะ
เออ
คือคุยกับเขาแล้วรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าเป็นชะนีเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
นี่ก็เป็นชะนี
ตอนแรกนึกว่าเป็นเพื่อนสาว
เออ
นึกว่าเป็นเพื่อนสาว
ค่ะ
อาการคุณไปออกยังไงนะเขาถึงรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ครับก็ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้แล้ว ผมก็อยู่ของผมปกติแล้วผมก็เป็นผู้ชายแบบขี้อายไม่กล้าคุยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อหนุ่มเหนือหนุ่มเหนือ
ครับ
ละออนละออน
แล้วคุณมาเริ่มสนิทกันตอนไหน ตอนละครเรื่องแรกสนิทยัง
ยังนะเริ่มคุยกันก็ท้ายๆเรื่องแรกอ่ะใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มีปัญญาชนก้นครัวเนาะ
ปัญญาชนเนี่ยเริ่มสนิท
จังหวะเริ่มแบบเริ่ม
สนิทเพราะว่าเราเล่นละครแล้วมันแล้วมันเจอเจอกันทุกวันแล้วก็ได้ทำอะไรในกองด้วยกันเยอะมาก
ทำอะไรคะในกองอะค่ะ
เออแจงซี
เอ่ออ่านบทต่อบทอะไรอย่างงี้
อ๋อต่อบท
ครับผมซ้อม
กินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จากที่เล่นเป็นพี่น้องกันเรื่องแรกเลยนะพอมาอีกเรื่องหนึ่งคือสามหนุ่มเนื้อทองเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ก็มาเล่นเป็นแบบว่าคู่กันเลยอะเป็นแฟนกันเป็นไงบ้าง
อืม
เขินปะ
เฉยๆครับตอน
เหรอเหรอเหรอไม่รู้สึกอะไรเลย ตอนสามหนุ่มเนื้อทองยังไม่รู้สึกแล้วรู้สึกตอนเรื่องไหน รู้สึกเรื่องไหน ที่เริ่มรู้สึกเริ่มแบบ เอ๊ะ มันจะเซ็กยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เริ่มรู้สึกนี่คือรู้สึกว่าเคมีมันค่อยเข้ากันเนี่ยเรื่องเอ่ เนี่ยปัญญาชนก้นครัว
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ครับผม
แล้วก็มาเรื่องต้นรักริมรั้วนี่คือแบบเริ่มเริ่มไปแบบไปเรื่อยจนมั่วเลยอะค่ะ <laughs> เล่นละครจนเหมือนไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ธรรมชาติเลย
ไม่แล้วคือ
ค่ะ
อืม
พอคุณบอกว่าเนี่ยแบบต้องแบบ เริ่มรู้สึกว่าเคมีมันเข้ากัน
อืม
มันแบบมีช็อตช็อตไหมเขินๆป่ะ
เดี๋ยว
มันก็มีมันก็จะมีอยู่แล้วผมว่า
เดี๋ยว อธิบายช็อตมันยัง
มันฉากไหนฉากไหน
พี่พี่พี่ชมพี่ชมพี่ชมเคยเคยมีป่ะ
ยังไง
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมอ๋อ
ไม่เคยจริง
เขา
ฉันไม่มีคู่จิ้นไงฉันก็ไม่เข้าใจ
เขาต้องตอบแบบระวังตัว เออ
ไม่ใช่คือถ้าฉันช็อตก็คือของฉันใช่ฉันก็ช็อตกับพี่น็อตโอเคป่ะ
อ๋อโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
หลังๆออกตัวแรงตลอดเลยอ่ะ
ไม่อะถ้าอย่างนั้นไปดูตัวอย่างว่าเออแบบมันช็อตมันเป็นยังไงเออ
เออ ช็อตตอนไหนอย่างเงี้ยเหรอ เออ
แต่งงานกับผมนะ
ยังพูดได้ไหม
สบายใจ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เขินเหรออายเหรอ
พระเอกสมัยนี้เป็นอะไรอายแล้วต้องหูแดง
ไฟมันร้อนครับ
ไม่อย่างเงี้ยเรียกว่าช็อตป้าเวลาเล่น
ไม่นะ
หมาก คุณคะคุณเป็นคนโกหกหน้าไม่เนียนนะคะ คุณอย่าลืมนะคะหูเหอคุณแดงไปหมดเลย เออ มันไม่แบบตอนมันมีแบบจูบนั่นนี่โอ้ตายมันเขินนะมันมีเขินนะ
มันก็มีมีบ้างบางช็อตเอ่อบางบางช็อตแต่ว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผู้หญิงเขินไหม
เคย
เออ
แต่ว่าก็จะเป็นบางช็อตมากกว่าค่ะ
เออ
เออ
ถ้าแบบ
ใช่
หอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะยังไม่ค่อย แต่ถ้าแบบปากจูบปากเลยอะไรอย่างเงี้ยจะจะนิดนึง
เออ เออเออ
อืม
ค่ะ
เออมันก็ต้องมีนะมีแล้ว
เขินป้าเขินป้า
ฉันจะบอกเลยสองคนนี้ก็ไม่เท่าไหร่แต่พวกแฟนคลับเนี่ยนะ เหมือนฉันโดนหมากจูบเอง มีความสุข แต่ถ้าจิ้นอย่างจริงจังเลยนะก็ต้องปัญญาชนก้นครัว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ที่กระแสคู่จิ้นมาแรงมาก
กระแสเริ่มมาใช่เริ่มมาตอนนั้น
เพราะตอนนั้นน่ะช็อตแล้วแหละฉันว่า
เออ เออ
หรอ
เออ
ช็อตอะไรอ่ะ
เพราะมันดูจากละครเนาะเคมีมันตรงกันมากนะดูแล้วมันก็ยิ่งสนุกสนุกสนุกยิ่งคุณแบบ
เฮ้ยตอนเล่นเราไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
จริงเหรอ
เนาะ
เหรอคะคุณ
<laughs> เราอาจจะแบบซ้อมด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยมันเลย
คะ
เออ
ทำให้แบบดูเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช
เหรอ
มันแล้วมันจิ้นขนาดไหนอะตอนนั้น
่
ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นกระแสค่อนข้างแรงมากครับสำหรับสำหรับคู่เรา
อืม
อืมเนาะ
เนาะอืมพอจบเรื่องเราก็งงอยู่เลยว่าเอ๊ะ
เอ๊ะตกลงเราเป็นอะไรกันไม่ใช่
เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่
ชอบอ่ะ ชอบชมพู่อ่ เออ
ก็พยายามเติมคำในช่องว่าง
นี่เข้าใจในตัวนักแสดง
เดี๋ยวพี่จะตอบให้น้อยๆคิมตอบเยอะๆนะ
ฮะ
พี่รู้สึกว่าตอบเข้าตัวเลย
อ่าความ
อืม
อ่ะ
ฟินยังไม่หมดแค่ตอนปัญญาชน
เออ
พอคุณกลับมาเล่นเออมาเล่นด้วยกันในต้นรักริมรั้ว
ค่ะ
ครับ
เอาสิ
ก็ช็อตอีกอ่ะ ฉันว่านะ
นั่นไง
ครับ
เห็นบอกว่าเล่นธรรมชาติมาก
แล้วก็
เล่นแบบว่าจริงแล้วไม่ต้องดูบทก็ได้ คือเล่นกันไปเองเลยอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เอ่อเขาพยายามเขียนบทให้ให้เข้ากับ
หลายฉาก
character เราไงเราก็เลยแบบ
เออเออ
มันมันก็เลยไม่ค่อยยากอะไรครับผม
อืมอืม
คือชีวิตจริงก็เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่แล้ว
ไปอีกแล้ว
มีไหมคือแบบว่าเขาไม่สั่งคัดเลยเราก็เล่นเราไปเรื่อยเปื่อยนั่นนี่
มันก็มีครับใช่
มีแต่ว่าจะเป็นแบบตีกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ไม่อยากให้คัดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
คุณเคยคิดไหมที่เล่นๆมาเนี่ย เราสองคนจะกลายเป็นแบบคู่จิ้นที่มีแบบโอ้โหแฟนๆเชียร์กันขนาดเนี้ย
เฮ้ยอร่อย
ข้าวเหนียว
แหมเอออวยเชีย
อร่อย
ใช้เทรนเนอร์คนเดียวกันเว้ย
เหรอหรือว่าออกกำลังกายที่เดียวกันอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสที่แฟนคลับที่เขาจิ้นเราอยู่เนี่ยเขาจะสมหวังบ้างไหม
มันก็ต้องรอดูจังหวะมันก็ต้องดู
เขาจีบผู้หญิงจริงๆ
แล้วเวลาเขาจีบเราเขาทำยังไง
อืม
เนี่ย